สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ พบกับนิรันดร์คนพันเอ็กอีกแล้วนะครับ วันนี้เรา จะมาชมพระ ขุนแผนกุ วัดบ้านกร่าง นะครับ สุพรรณบุรี เอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณาถึง พระ เนื้อศิลาแลง แบบชัดๆ เห็นกันจะๆเลยว่าที่เราเคยได้ยินได้ฟัง แล้วก็ศึกษากันมา เขาว่าพระขุนแผน พระ นางพญาพระ รอดหรือว่า พระเนื้อดินเผาอะไรต่างๆเนี่ย แท้ที่จริงในอดีต เราถูกสอนอย่างผิดๆนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว พระกรุโบราณที่เป็นเนื้อดินอย่างที่เราเคยเข้าใจน่ะแท้ที่จริงแล้วล้วนสร้างมาจากศิลาแลงทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็จะมีหินศิลาแลงมาเป็นตัวอย่างด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยจะให้เพื่อนๆดูลักษณะของการก่อตัวของศิลาแลงของแรงนะครับ ที่ทำให้เกิดเป็นพระขึ้นมาเห็นไหมเนื้อพระที่มีความเก่า 400 ปี เป็นพระขุนแผนบ้านกร่างที่ค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากนะในปัจจุบันนี้หาชมได้ยากแล้ว เรียกว่าพิมพ์ ขุนแผนนะครับ ทรงห้าเหลี่ยมอกใหญ่ใช่ไหมครับ เรามาค่อยๆพินิจพิจารณาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่านิรันดร์คนพันเอ็ก เป็นช่องที่เผยแพร่เกี่ยวกับความรู้นะครับในการศึกษา การอนุรักษ์พระเครื่องนะครับ มรดกประจำชาติไทยนะครับอารยธรรมไทยเนี่ยมีมาเนิ่นนานกว่า 2,000 ปีนะครับ และนี่คือ มรดกที่ตกทอดมาจนถึงรุ่นเรานะครับ เห็นไหมครับว่า ชั้นดินต่างๆเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยเราจะพบในลักษณะของพระแท้ นี่ลักษณะของพระแท้ 400 ปี เป็นพระขุนแผนบ้านกร่างเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นชั้นๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้สังเกตนะครับ ถ้าใครมีพระลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วมาพิจารณาศึกษาไป จะเห็นว่า เนื้อพระ ที่เราสงสัยว่าเป็นเนื้อดินเผาอย่างที่เราเคยฟังมาเนี่ย มันใช่หรือเปล่าใช่ไหมแล้วนิรันดร์มาอธิบายมาแนะนำว่าเนื้อที่เห็นเนี่ย เขาไม่ใช่ดินเผานะ แต่เขาเป็นศิลาแลงนี่ครับนี่คือก้อนหินศิลาแลงนะครับเป็นวัสดุ ตัวอย่างที่ผมใช้ในการศึกษาเรียนรู้เปรียบเทียบนะครับ เห็นไหมว่า หินศิลาแลงเนี่ยนะครับจะมี โทนสีคล้ายๆกับดินเลยนะครับก็ว่ากันว่าเมื่อหินมีการย่อยสลายลงมาก็จะกลายเป็นดินใช่ไหมครับ และดินที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ที่มันละเอียดละเอียดเนี่ยก็จะถูกนำมาผสมกับน้ำนะครับปั้นให้เป็นก้อนขึ้นรูป แล้วก็ กดลงในแม่พิมพ์ที่ได้ตระเตรียมเอาไว้นะครับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้สร้างเอาไว้ว่า วัตถุมงคลพวกนี้เนี่ยเราสร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเห็นไหมครับว่า ศิลาแลงเนี่ยนอกเหนือจากจะใช้ทำอิฐนะครับในอดีตนะครับใช้ทำอิฐเพื่อไปก่อกำแพงเมือง แล้วยังใช้สร้าง วัตถุมงคลอีกนะครับเพราะอะไร เพราะมีความคงทน นะครับอยู่ในดาน ถ้าเพื่อนๆลองนึกดูนะ กับความรู้เก่าๆที่เราเคยร่ำเรียนมาที่เขาบอกว่าเป็นดินเผา ระหว่างดินเผากับศิลาแลงนะครับ ที่ป่นให้ละเอียดเป็นผงเนี่ยนะแล้วนำมาปั้นขึ้นรูปเนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นพระเนี่ยอย่างไหนที่จะมีความคงทนถาวรอยู่ได้นานมากกว่ากันใช่ไหมครับนี่แหละครับนี่คือความจริง อีกอย่างหนึ่งละที่จะทำให้เราเข้าใจถึงพระกุโบราณ นะครับว่า วัสดุในการสร้าง ไม่ใช่ดินเหนียว แต่เป็น แรงหรือศิลาแลงนะครับนี่ผมเอาพระขุนแผนนะครับมาวางเทียบให้เพื่อนๆได้ดูว่า ก้อนศิลาแลงเนี่ยครับก้อนหินเนี่ยครับกับพระเนี่ย จะมีส่วนคล้ายกันนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยอีกใช่ไหมเพื่อนๆลองไปเอาดินเผากระเบื้องดินเผานะครับหรืออิฐมอญสมัยใหม่เนี่ยมาเทียบดูกับหินศิลาแลงเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจเลยว่ามันแตกต่างกัน ทีนี้เรามาขยายดูชัดๆนะครับว่า ในตระกูลพระขุนแผนบ้านกร่างนะครับที่เขาบอกว่าเนื้อหยาบมีกรวดผสมเนี่ยนะครับ400 ปี เราจะพบ เห็นลักษณะของการก่อตัวของชั้นดินแบบนี้ นะพอเรารู้แบบนี้แล้วเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถที่จะ ชี้ชัดฟันธงได้ว่า พระแบบนี้แหละ คือพระแท้ นะ ลักษณะพระแบบนี้แหละเป็นพระแท้ของบรรพบุรุษเราได้สร้างเอาไว้ นะครับ เห็นไหมว่า ภูมิความรู้ในอดีตเนี่ย ช่วยให้เราสามารถที่จะศึกษาเพื่อสะสมหรืออนุรักษ์ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดเป็นสมาชิกติดตามความรู้ใหม่ๆจากนิรันดร์คนพันเอ็กซ์สวัสดีครับ